การย้ำหางปลานะครับ ก็จะมีวิธีการดังนี้ครับ เริ่มต้นก็จะทำการปลอกสายไฟด้วย คีมปลอกสายไฟนะครับ ก็ จะต้อง ปลอกให้ได้ความยาว พอสมควรนะครับ โอเค ก็ปลอกสายไฟทั้งสองเส้นเลยนะครับ เมื่อปลอกสายไฟเรียบร้อยก็ทำการ ใส่ตัว Mark Tube นะครับ เข้าไปที่ตัว สายไฟก่อน พยายามใส่ให้เป็นรูปแบบเดียวกันครับ โอเค เสร็จแล้วก็เราตรวจเช็ค Mark Tube นิดนึงว่ามัน เหมือนกันไหมนะครับ ทั้งสองฝั่ง โอเค เหมือนกันแล้ว ก็ทำการ ย้ำตัวหางปลานะครับ เขาก็จะมีหางปลาแบบนี้ให้นะครับ เสร็จแล้วก็ทำการใช้ครีมย้ำหางปลานะครับ ก็กำสุดเขาก็จะเปิดได้นะครับ เทคนิคของผมก็คือการ คว่ำหางปลาลงลักษณะนี้นะครับ เสร็จแล้วไอ้ตัวหางปลาเนี่ยมันจะมีฝั่งที่เป็นปุ่มนะครับ กับฝั่งที่เป็นโค้ง ก็จะย้ำให้ส่วนที่เป็น ปุ่มเนี่ยเขาย้ำทางด้านหน้านะครับ ของตัวหางปลา พยายามเล็งให้ตรงกลาง ที่สุดนะครับ แล้วก็ กดเข้าไปเขาก็จะล็อกแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ ทำการย้ำหางปลาได้เลยครับ วิธีการย้ำก็พยายามที่จะ ให้มีทองแดง ผ่านไปทางด้าน ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับ ให้ได้ลักษณะนี้ ครับ ก็ทำการย้ำทั้งสองฝั่ง ทำเช่นเดียวกันกับอีกเส้นหนึ่งครับ ตอนสอดลวดทองแดงเข้าไปเนี่ยก็พยายามที่จะ สอดเข้าให้ได้ทั้งหมดเลยนะครับ ห้ามมี ทองแดงที่ออกไปจาก ตัวหางปลานะครับ พอเราย้ำหางปลาเรียบร้อยแล้วก็ทำการเอามาร์คทูบเนี่ยใส่เข้าไปนะครับ ทั้งสองฝั่ง เท่านี้ก็เป็นการ เรียบร้อยครับสำหรับการย้ำหางปลาครับ